การทดสอบหากำลังรับแรงอัดของซีเมนต์มอร์ตาร์ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบ การทดสอบหากำลังอัดของซีเมนต์มอร์ตาร์เป็นอีกวิธีหนึ่งในการตรวจสอบคุณภาพของซีเมนต์ว่ามีคุณภาพมาตรฐานหรือไม่ ปริมาณน้ำที่ใช้ในการทดลองนี้ปกติเริ่มใช้ตั้งแต่ 47-49% โดยน้ำหนักของซีเมนต์ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อหาปริมาณน้ำที่เหมาะสมกับความข้นเหลวของซีเมนต์มอร์ตาร์ที่มีค่าการไหลแผ่ 110 บวกลบ 5% 2. เพื่อทดสอบหากำลังรับแรงอัดของซีเมนต์โดยการหล่อก้อนปูนทดสอบ รูปลูกบาศก์ขนาด 5x5x5 เซนติเมตร เปรียบเทียบค่ามาตรฐาน มาตรฐานที่ใช้อ้างอิงในการทดสอบ 1. มอก. 15 เล่ม 12-2532 ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เล่ม 12 2. มอก. 15 เล่ม 17-2516 ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์เล่ม 17 3. ASTM C109-02/C109M-02 4. ASTM C230/C230M-03 5. ASTM C305-99 วัสดุและอุปกรณ์การทดลอง 1. ซีเมนต์ปริมาณวัสดุที่ใช้ตามมอก. 15 เล่ม 12-2532 แสดงดังตารางต่อไปนี้ 2. ทรายมาตรฐานตามมอก. 15 เล่ม 12-2532 แสดงดังตารางต่อไปนี้ 3. โต๊ะควบคุมการไหล พร้อมแบบหล่อทองเหลืองรูปกรวย 4. เครื่องผสมมอร์ตาร์ตามมาตรฐาน ASTM C305-99 5. ตาชั่ง 6. แบบหล่อลูกบาศก์ขนาด 5x5x5 เซนติเมตร 7. แท่งกระทุ้ง 8. เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ 9. นาฬิกาจับเวลา 10. ถุงมือยาง 11. เกรียงเงินหรือเกรียงเหล็ก 12. เครื่องทดสอบกำลังอัด
วิธีการผสมตัวอย่างมอร์ต้าด้วยเครื่องนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการตวงน้ำในปริมาณ 250 มิลลิลิตรครับผม
ยืม
ทำความสะอาดอ่างผสมใบพายและเช็ดให้แห้งสนิท จากนั้นเติมน้ำที่เตรียมไว้ลงในอ่างผสมครับ เติมปูนซีเมนต์ที่ชั่งไว้ลงในน้ำ เดินเครื่องผสมช้าๆ30 วินาทีครับ หลังจากเติมปูนซีเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เติมทรายลงช้าๆให้หมดภายในอีก 30 วินาทีครับผม จากนั้นหยุดเครื่องหมุนสวิตช์ไปที่ความเร็วปานกลางแล้วเดินเครื่องอีก 30 วินาทีครับ ต่อไปก็ให้หยุดเครื่อง 90 วินาที ขูดปูนทรายที่มีติดอยู่ข้างอ่างลงไปรวมที่ก้น เสร็จภายใน 15 วินาที เดินเครื่องต่อไปอีก 1 นาทีด้วยความเร็วปานกลางแล้วหยุดเครื่องนำส่วนผสมไปเข้าแบบหล่อครับ นำมาใส่ลงในแบบโดยการแบ่งใส่เป็น 2 ชั้น ชั้นละครึ่งแบบ แต่ละชั้นให้กระทุ้งด้วยแท่งกระทุ้งมาตรฐานจำนวน 20 ครั้ง เมื่อครบ 2 ชั้นแล้วจึงปาดมอร์ต้าส่วนเกินออก จากค่อยๆยกแบบขึ้นตรงๆ หมุนลูกเบี้ยวของโต๊ะควบคุมการไหลเพื่อมันกระแทกให้ได้ 25 ครั้งครับ เมื่อครบจำนวนครั้งแล้วทำการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางโดยเฉลี่ยของซีเมนต์มอร์ต้าที่กระจายออกไปรอบๆ โดยวัดตามแนวเส้นที่ขีดไว้บนจานทั้งหมด 4 แนว รวมเป็น 4 ค่าครับ ชโลมน้ำมันในช่องแบบจนทั่ว แล้วจึงใส่ซีเมนต์มอร์ต้าลงไปในประมาณครึ่งหนึ่งของความสูงของแบบหล่อ แล้วใช้แท่งกระทุ้งมาตรฐานกระทุ้งให้ได้ 32 ครั้งภายใน 10 วินาทีครับ จากนั้นใส่ซีเมนต์มอร์ต้าลงในแบบจนเต็มและกระทุ้งอีก 32 ครั้งภายใน 10 วินาที เสร็จแล้วปาดผิวหน้าให้เรียบ ใช้ผ้าชุบน้ำพอหมาดๆคลุมและตั้งทิ้งไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง เมื่อบ่มครบ 24 ชั่วโมงแล้วให้ทำการแกะแบบครับผม หลังจากแกะแบบแล้วนำแท่งตัวอย่างไปบ่มน้ำที่อุณหภูมิ 23 องศาครับ และนำไปทดสอบกำลังอัดครับผม
นี่คือข้อมูลผลการทดลองกลุ่มผมนะครับ
ตัวอย่างการคำนวณนะครับ อัตราการไหลแผ่เท่ากับ d1 ลบ d0 ส่วน d0 คูณ 100 จะเท่ากับ 110.80% ครับ Compressive Strength นะครับ เท่ากับ P ส่วน A ได้เท่ากับ 14.43 ksc ครับ สรุปผลการทดสอบนะครับ จากการทดสอบหาค่ากำลังแรงอัดของซีเมนต์มอร์ต้าด้วยผลการทดสอบคือปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่ 1 ปูนชนิดอินทรีน้ำเงิน สามารถรับแรงอัดได้สูงสุด 18.03 ksc และการทดสอบอัตราการไหลแผ่ได้ผลการทดสอบคือ 110.8% ซึ่งอยู่ในตามเกณฑ์ที่กำหนด เท่ากับ 110 บวกลบ 5% ครับ โดยผลการทดสอบที่เชื่อถือได้ขึ้นอยู่กับความระมัดระวัง ในการปฏิบัติตามวิธีการทดสอบและเกณฑ์ที่กำหนดต่างๆครับ จากการทดสอบหาค่ากำลังแรงอัดของซีเมนต์มอร์ต้าสามารถนำไปใช้ได้จริงในการปฏิบัติงานจริง เพราะเราทราบถึง Compressive Strength ของซีเมนต์มีประโยชน์ในการออกแบบโครงสร้างครับ
When sunshine does wake me again, when moonlight does allow me to sleep, oh why I'm lost in my mind.